เชียงใหม่ครับอันนี้เป็นกรณีที่ทางเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษของฝ่ายปกครองนะครับได้ไปบุกจับบ่อนการพนันที่อยู่กลางเมืองเชียงใหม่ได้นักพนันเนี่ยเป็นร้อยเลยนะครับ อันนี้ฝ่ายปกครองเนี่ยไปจับนะครับไม่ใช่ตำรวจนะ มันก็เลยส่งผลครับต่อ เก้าอี้ของ5เสือสภ.ช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่ถูกย้ายนะครับนี่อันนี้เป็นภาพตอนที่ฝ่ายปกครองเนี่ย บุกเข้าไปฮะเดี๋ยวดู เรื่องนี้แล้วก็มาติดตามความคืบหน้าหน่อย นี่ตอนที่ฝ่ายปกครองบุกเข้าไปนะคุณผู้ชมฮะเขาบอกเป็นบ่อนใหญ่เลยนะ มีชื่อเรียกว่า 89 คลับคาสิโนอยู่ย่านชุมชนสันติธรรมตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับจับนักพนันได้ทั้งหมด 104 คนและของกลางอุปกรณ์การเล่นพนันจำนวนมากนะครับ นี่คือลักษณะเป็นบ่อนนะครับที่เป็นกิจจลักษณะเลยนะ โดยมีบริการขนมเครื่องดื่มอาหารให้แก่นักพนัน เพื่อเป็นการดึงดูดใจให้นักพนันเนี่ยเขาเรียกว่าได้นั่งยาวๆไปเลยนะฮะทั้งเครื่องดื่มอาหารพร้อมให้นะครับ แล้วก็มีตู้ยิงปลาให้นักพนันเล่นเพื่อผ่อนคลายจากการเล่นพนันประเภทอื่นๆมีกล้องวงจรปิดเนี่ยทั้งหมด11ตัวนะครับ อันนี้ก็ ฝ่ายปกครองเนี่ย จับ แต่ว่าทางตำรวจว่ายังไงครับพลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ บอกนะครับยืนยันว่าตำรวจท้องที่สภ.ช้างเผือก ได้เข้าร่วมในการจับกุมครั้งนี้ด้วย <laughs> นี่ตำรวจไปร่วมด้วยนะ แต่เรื่องนี้ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนตำรวจที่เป็นเจ้าของพื้นที่แล้วโดยมีคำสั่ง ให้5เสือสภ.ช้างเผือกตั้งแต่ระดับผู้กำกับ มาถึงรองผู้กำกับมาถึงสารวัตรนะครับ ได้มีการย้ายไปช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ทันทีจนกว่าจะมีการสอบสวนเป็นที่แล้วเสร็จ นี่นะครับ นี่รายชื่อของตำรวจ5นายที่ย้ายด่วนนะครับ ทางผู้การจังหวัดเชียงใหม่บอกนะครับบอกว่าการสืบสวนสอบสวนหลังจากนี้เพื่อติดตามดำเนินคดีกับเจ้าของ
นะครับในส่วนของผู้อยู่เบื้องหลังหรือผู้
หรือผู้อยู่เบื้องหลังบ่อนการพนันดังกล่าว
ที่มาทำการอันนี้ต้องดำเนินการอยู่แล้ว
ตอนนี้ตำรวจ
นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่งอีกชุดหนึ่งที่ต้องดำเนินการ
เร่งดำเนินการอยู่ บอกว่าที่ผ่านมาตำรวจเคยสามารถจับกุมบ่อนวิ่งลักษณะนี้มาแล้วแต่ไม่ได้มีนักพนันและ
ก็คือตอนนี้เราได้กำชับในพื้นที่ทุกพื้นที่
จริงๆเรากำชับมาโดยตลอดนะครับ
ของกลางมากเท่าครั้งนี้
เรื่องของการ
ที่ผ่านมาผมก็ได้กำชับมาโดยตลอดเลยนะให้กวาดล้างอบายมุขในพื้นที่
มีอบายมุขในพื้นที่นะครับก็จะมี ไม่ถูก นะครับ อันนี้ก็ต้อง
เดี๋ยวลองฟังผู้การหน่อย
ว่ากันไปนะครับ
อืม
จากข้อมูลเบื้องต้น
5 คนตั้งแต่ผู้กำกับจนถึงสปสารวัตรสืบสวนเนี่ยรวม5ท่านเนี่ยมาปฏิบัติ งานที่สปก.พจเชียงใหม่โดยขาดจากตำแหน่งเดิม นะครับเพื่อทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องส่วนรู้เห็นหรือปล่อยปละละเลยหรือไม่ส่วนแรกก็สืบของเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนนะครับในส่วนของผู้อยู่เบื้องหลังหรือผู้ที่มาทำการนี้ต้องดำเนินการอยู่แล้วครับจริงๆเรากำชับมาโดยตลอดนะครับเรื่องของการมีอบายมุขในพื้นที่นะครับแต่ก็ยังมีนะครับให้ถูกจับกุมนะครับอันนี้ก็ต้อง ว่ากันไปนะครับเดิมเนี่ยเป็นลักษณะวิ่งเล่นนะครับ แล้วต่อมาก็เท่าที่ทราบเนี่ยนะครับก็มีช่วงนี้นะครับก็มารวมกันแล้วก็เล่นจำนวนคนมากขึ้นนะครับ ในส่วนของผู้อยู่เบื้องหลังหรือผู้
ผู้สื่อข่าวได้ตรวจสอบวันนี้นะครับก็เห็นบอกว่าทางเจ้าหน้าที่กรมการปกครอง
ที่มาทำการนี้ต้องดำเนินการ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่ง
ได้มีการคุมตัวผู้ต้องหาทั้ง104ราย
ที่ต้องดำเนินการ
โดยนำตัวส่งดำเนินคดีที่สภ.ช้างเผือกเพื่อให้ตำรวจทำสำนวนส่งฟ้องต่อไปส่วนสถานที่ที่มีการจับกุมบ่อนเมื่อวานนี้ พบว่าวันนี้มีการปิดล็อกรั้วด้านนอกและด้านในยังมีรถยนต์และรถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นของผู้ต้องหาเนี่ยจอดอยู่เบื้องต้นชาวบ้านให้ข้อมูลกับนักข่าวว่าบ่อนแห่งนี้นะเปิดมานานแล้วก็เป็นที่รู้กันนั่นแหละนะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมตำรวจไม่รู้ <laughs> หรือว่ารู้แต่ว่าทำเป็นไม่รู้นะครับ สถานที่ดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นย่านชุมชนหนาแน่นนะมีทั้งโรงแรมที่พักหอพักอาพาร์ตเมนต์ร้านค้าร้านอาหารสถานบันเทิงซึ่งปกติก็เห็นตำรวจเนี่ยก็ต้องมาดูแลความสงบเรียบร้อยเป็นประจำ แต่มีการปล่อยให้บ่อนใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเปิดนะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามีใครอยู่เบื้องหลังนะครับ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับมีหนึ่งในนักพนันครับที่เมื่อวานนี้วิ่งหนีได้ทันนะครับชื่อว่าในบอส วันนี้เนี่ยได้ย้อนกลับมาเอารถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ่อน <laughs> นี่เจอนักข่าวนะ บอกว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ย ตำรวจเนี่ยเขาได้มีการ เขาเรียกว่ากันรถจักรยานยนต์ไว้เป็นของกลางก่อนเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยบ่อนนี้เนี่ยเปิดมาได้2 เดือนผมเนี่ยก็มาเล่นบ้างเป็นบางครั้งข้างในมีหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นบาคาร่าเสือมังกรไฮโลนะครับ แต่ละครั้งก็ได้เสียเนี่ยหลักพันแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นบ่อนของใครหรอกนะครับ หลังจากที่กำลังให้สัมภาษณ์เนี่ยกำลังสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บ ปรากฏว่ามีตำรวจเนี่ยมาที่บ่อนนะมาตรวจอีกทีหนึ่ง ในบอสพอเห็นตำรวจปุ๊บวิ่งเลยคุณผู้ชมฮะ
ก็มาที่นี่
เดี๋ยวลองฟังนักพนันที่เมื่อวานนี้วิ่งหนีทันนะครับ
หลบหนีได้แล้วที่นี่มันมี
บางวันก็มาแต่ว่าเราก็ หนีได้ครับ
หลบหนีได้
ครับ
แล้วที่นี่มันมีที่ออกกี่ทาง
มันก็มีแค่ ประตูเดียวด้านนี้แต่ว่า
ด้านหลังก็มีประตูอีกใช่ไหม
ครับ
แต่เราปีนรั้วออก
ครับ
อ๋อเราวิ่งหนีทัน
ครับ
นี่นะฮะคนนี้เมื่อวานเนี่ยวิ่งหนีทันนะ วันนี้มาดูจะมาเอารถจักรยานยนต์แต่ว่าเอาไม่ได้เขากันเอาไว้อยู่นะครับก็ มาก็มาให้สัมภาษณ์นักข่าวนะ รอดนะคนนี้รอด พอสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บตำรวจมาบอสก็หนีอีกรอบหนึ่ง <laughs> เรียกว่ารอด2ครั้ง2คราติดต่อกันนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งครับเป็นผู้ที่อ้างตัวเป็นเจ้าของบ่อนและโดนจับไปด้วยเนี่ยนะครับบอกว่าตัวเองและพี่สาวเนี่ยร่วมกันเปิดบ่อนมาได้ประมาณ1ปีโดยมีการประสานจ่ายค่าดูแลให้กับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานทั้งในส่วนกลางและในท้องที่ จนกระทั่งมาถูกจับกุมในครั้งนี้ยืนยันว่าได้เปิดเองไม่มีนายทุนอยู่เบื้องหลังนะครับอย่างไรก็ตามในแนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยังไม่ปักใจเชื่อคาดว่ามีนายทุนอยู่เบื้องหลังเนื่องจากเป็นบ่อนขนาดใหญ่ โดยมีข้อมูลเบื้องต้นว่าอาจจะมีนายทุนคนหนึ่งให้ทุนมาเปิดเป็นลักษณะบ่อนวิ่งในหลายพื้นที่ทั่วประเทศส่วนจะเชื่อมโยงกับกลุ่มทุนจีนหรือไม่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ด้านพลตำรวจโทปิยะตะวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ได้สั่งการให้ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและกำชับให้ทุกท้องที่ในพื้นที่ภูธรภาค 5 เข้มงวดกวดขันในการจับกุม และได้มีการสั่งตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงและรายงานให้ทราบผลภายใน 7 วันนะครับ นี่นะฮะ ก็งานนี้ก็ต้อง เรียกว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับต้อง รับผิดชอบเกี่ยวกับ สิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนนะสาวไปถึงไหนนะครับ